วันนี้มาดูวิธีทาสีทับสีเก่า สีเก่าเนี่ยมันตากแดดตากฝนมันคือมันอยู่ตรงนี้มันร้อน มันจะขาวอย่างนี้เลย ขาวเป็น เขาเรียกเนี่ย มันขาวเป็นฝุ่นอ่ะ พอเราทาสีทับไปมันก็จะไม่ค่อยติด แล้วก็เลยเอามีดขูดตอนแรกนะ มันลอกเป็นแผ่นด้วยเนี่ย เอามีดขูดเนี่ย ขูดไม่ออกหรอก มันก็ได้เป็นขยะเป็นแผ่นสีมาเต็มเลยเนี่ย เห็นไหม ลอกเป็นแผ่นสีมาเต็มเลย ทีเนี้ยเราก็ต้องมานั่งขูดทั้งหมดเลย ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปเสียสตางค์ซื้อสารไอ้ ลอกสีมาซึ่งอันตรายมาก เข้าตาก็ตาบอดเลยนะ นี่ออกก็ใช้นี่เลย นี่ ตอนแรกว่าจะเอากระดาษทรายมาขัด หากระดาษทรายไม่เจอ ไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้วเสียตังค์ ประหยัดครับ ก็เลยเอาไอ้นี่แหละขัดดีจังเลย ลื่นเงานี่ลื่น ออกเกลี้ยงเลย ตอนแรกมันขาวโพลนอย่างเงี้ย ขาวโพลนเลย เนี่ยขาวโพลนเลย ก็ ขัดไปข้างนึงก่อน เนี่ย ขัดไปข้างนึง ก็เขาเรียกว่าไปเส้นนึงก่อน จะจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายหรือจะบนไปล่างก็ได้เอาเส้นนึงก่อน พอได้เส้นหนึ่งแล้วปุ๊บ ต่อไปเส้นที่สองก็คือตรงกันข้าม พอตรงกันข้ามปุ๊บหลุดออกหมดเลย เนี่ยง่าย ง่ายเลย ทีนี้กลายเป็นเรื่องง่าย เนี่ยเรื่องยาก กลายเป็นเรื่องง่าย เนี่ยเราขัดตรงกันข้าม แล้วก็เดี๋ยวขูดนี้ ให้ตรงกันข้ามไปออกครับ อีไหนที่ใกล้จะหลุดแล้วมันก็หลุดไปเลย วิธีการทำ แล้วเนี่ย มันอ้า อ๋อก็ใช้แดบ นะ แดบก็คือเหมือนซิลิโคนนะ แต่ภาษาช่างเขาเรียกแดบ เอาแดบมาทาอุด ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องหา วัสดุ น่าจะเป็นแผ่นเป็นยางแล้ว ยางมาติด ยางรองเท้านั่นแหละ เนี่ยเอาไว้ก็เดี๋ยวมันก็พังอีกเนี่ย มันมีอะไรที่ไหน เห็นไหม นี่ เนี่ยเอายางยืดๆเนี่ยที่ใส่ทำไว้เที่ยวแล้วเนี่ยคือแดบนี่แหละ หลุดหมดเลย มันผุไง เนี่ย ต้องแกะออก แล้วเดี๋ยวเอายางใส่แทน ยางมันไม่หนักเท่าไหร่ไง พวกยางรองเท้าหรือยางแผ่นยางอมีอยู่นะมาใส่พอใส่เสร็จเอาแดบทาเลยให้มันอยู่ นะตัดให้มันเรียบครับแทนเลย แทนไม้ แทนไม่ต้องไปเอาฟิวเจอร์บอร์ด เพราะ สมัยก่อนนะเอาฟิวเจอร์บอร์ด ทาแล้วก็ค่อยประดิษฐ์ประดอยนะ มันไม่อยู่หรอก แผ่นสังกะสีมันก็จะมีเห็นไหมมันโบ เราต้องอัดให้แน่นไปเลย ทาแล้วก็อัดให้แน่นเลย จบเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ยังมีตรงนี้อีกเนี่ย หลุดๆเนี่ย เดี๋ยวเอาซีเมนต์ไอ แบบว่ายาแนวอะปูนไม่ใช่ปูนยาแนวดิ เขาเรียกว่า เป็น ดูสิเป็นกาวซีเมนต์ กาวซีเมนต์เลยกาวซีเมนต์สำหรับปูกระเบื้องทับกระเบื้องมันนะ เรียกว่าเป็นกาวซีเมนต์กาวซีเมนต์ก็จะแพงกว่าซีเมนต์ธรรมดาแต่มันมีกาวอยู่ในตัวไงเนี่ยเอามาปิดอุดฉาบแต่อุดฉาบหนาไม่ได้ไงกาวซีเมนต์มันแห้งช้า ไอ้บางๆก็ได้ไอ้หนาๆนี่เราฉาบแต่ต้องรอ มันจะเยิ้มหลุดออก แต่มันจะดีมากเพราะมันมีกาวในตัวไง คือเราต้องเลือกวัสดุใช้อะครับเนี่ยมันผุไม้ ผุแล้วก็ต้องแกะอย่างนั้นละ ผุไหนแล้วก็แกะแกะนี่เดี๋ยวเอา แดบทาให้หมด มันจะได้ไม่หลุดคือมันง่ายๆอ๋อก็ใช้แดบส่วนประกอบไปแหละใครที่ยังไม่ได้เป็นช่างอยากจะเป็นช่างก็ทำได้ครับ เนี่ยแดบ ทาเลยรอยแตกของปูนเนี่ย รอยแตกของปูนซีเมนต์เนี่ย เอาแดบทาในครั้งที่หนึ่งมันบ่มเราทาครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็จะไม่บ่มแล้วเอานิ้วก็ได้ปัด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 มันก็จะตีตื้นขึ้นมาเนี่ยกิ้งสีทับอีกทีสวยเลย ครับไม่ต้องไป ใช้ เขาเรียกยิบซ้ำอะนะสมัยก่อนยิบซ้ำมันเป็นผงอะนะมันลอกได้มันหลุด ใช้ไอ้นี่เลยแน่นอน ก็มูลค่ามัน40 บาทหลอดหนึ่งซื้อกรุงเทพ ประมาณ40 30 40 บาทครับ อีกหน่อยอจะเป็นร้านวิสาหกิจเอง ขายเองค้าเองน่าจะถูกกว่านี้เยอะครับค่อยๆจะต้องทำให้ได้ครับ แล้วก็ชาวบ้านจะมาซื้อก็ ซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงนะเราจะขายแบบ ราคาเรียกว่ากันเอง ราคาเหมือนญาติ ไม่ต้องแพงเราก็ได้เงินแล้ว ครับขอให้เรามีการค้านะเราทำ นี่ก็สีแผ่นสังกะสีอ๋อใช้สีกันสนิมรองก่อน ไม่ได้ใช้สีน้ำมัน เพราะใช้สีน้ำมันแล้วมันลอกง่ายอ่ะมันหลุดง่ายเหมือนข้างเนี้ย ที่อเคยทำอยู่ สีน้ำมันทาสังกะสี นะ มันลอก หลุด <coughs> ได้มันได้แต่เดี๋ยวก็หลุด ก่อนประตูก็มีล็อกช่อง ช่องแล้วก็เอาไอ้นี่แหละ แดบทาไปเลยรูตะปูตะเปอทาไปเลยแล้วกิ้งสีน้ำมันทับอีกทีสวย ครับ นี่คืองานช่างง่ายๆงานช่างถ้าใคร ว่างงานนะเป็น กรรมกรชาวไร่ชาวนาเป็นคนธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ลูกเศรษฐีนะมีเงินจ้างทั้งหมดนะคุณทำเองเลย ทุกอย่างครับทำเอง ไม่ต้องไปจ้างใครหรอก แล้วอีกหน่อยยิ่งค่าแรงแพงนะ ไปหาลูกจ้างตาย ไม่เหลือหรอ ทำงานให้เขาหมด <coughs> อันนี้หลุด มันแตกไงมันแตกข้างในอ๋อก็ใช้ อีบ็อกซี่นะอีบ็อกซี่ใส่เข้าไปเลยแทนในเนื้อนี่เลยซีกหนึ่งครึ่งนึงอะ ลองดูดิมันจะบิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้รีบบิดได้นะเพราะ โอ้ตายแล้ว มันจะปิดไม่ได้เอานะเนี่ย นี่ได้แล้วครับ นี่เร่ง นี่ภาษาเบาที่สุด ได้ครับโอ้เกือบแล้วเพราะว่าไม่ได้รีบหมุนทดลองได้ไงทดลองไม่ได้อะเนี่ยมันก็เงงเงงช่างมัน ขอให้มันหมุนได้อย่างเดียว มันจะแข็งมากเลยที่ อีบ็อกซี่ก็คือที่เอาไปทำยาแนวห้องน้ำอะนะ ยาแนวกระเบื้องอะ เนี่ยมันสามารถปิดพัดลมได้แล้ว ปิดพัดลม ทีนี้เดี๋ยวมาดูไฟทำไมไม่ติดอ๋อยังไม่ได้เปิด ครับ เปิดไฟ เห็นนิดหน่อยเอง ไฟสู้ไม่ได้เลย จะให้ดูประตูที่อทำนี่แหละอุปกรณ์ อเป็นช่างเองนะ ไม่ได้เป็นลูกช่างหรือไม่ได้ไปฝึกจากใครฝึกด้วยตัวเองทั้งนั้นแหละ นะที่จะบอกเดี๋ยวจะไม่เชื่อใจออีกนะว่าเฮ้ยอไม่เก่งไม่ใช่ช่างแท้จริงไม่เชื่อถืออีกนะ เชื่อเถอะครับอทำมา20 กว่าปีแล้วเนี่ย ตีนประตู มันผุอก็ใช้สังกะสีเลยแล้วก็คือเราจะเอาตะปูตอกแค่นั้นนะมันตอกไม่ได้เพราะไม้ข้างล่างมันผุหมดแล้ว เราใช้ตะปูควงอันนี้เก็บมาจากขยะเขาทิ้งนั่นแหละตะปูเลยมันไม่เหมือนกันสักตัวเดียว ก็มาหมุนหมุนหมุน ของทุกอย่างครับไม่มีการทิ้ง ของทุกอย่างเก็บมาใช้ได้หมดเนี่ยใช้ตะปูแล้วมันคดเลย ตอกไม่ได้มันต้องใช้อย่างเงี้ย นะไม่ต้องเอาสว่านยิงแล้วหมุนเข้าไปได้เลย นะ ส่วนวงกบประตูเนี่ยผุนั่น เนี่ยอย่างเงี้ยผุเงี้ยเราแคะช่วยสักนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวเอาซีเมนต์อะปูนซีเมนต์ใส่เข้าไปแทนแล้วก็ปาด ขูดให้เรียบให้เป็นเหมือนวงกบแตกแล้วก็ทาสี มันก็เป็นวงกบแล้วเนี่ยชาวบ้านไม่มีทางรู้คนที่อยู่ห้องก็ไม่มีทางไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ทำด้วยนะ ไม่มีลูกห้องคนไหนทำเลยนะ เนี่ย เป็นโพรงหมดแล้วทุกห้องอะ เพราะว่ามันซึมไงแล้วก็พวกจุลินทรีย์พวกอะไรมันก็จะมากิน ไม่ใช่ปลวก เนี่ยมันจะกินไม้ที่มีความชื้นเนี่ยมันก็จะผุ นะไม่ใช่ผุเป็นแบบปลวกนะผุเป็นแบบ ผุยุ่ยอะนะ ผุยุ่ย ทีนี้เราก็ต้องค่อยทำเรื่อยนะพอมันผุขึ้นมาตอนแรกเนี่ยอทำแล้วเนี่ยข้างล่าง ผุขึ้นมาก็แปะนิดเดียวผุต่อแปะอีกผุต่อแปะอีกสูงขึ้นมาเป็นศอกๆแล้วก็แปะได้ไม่เป็นไร สักคืบสักศอกมันก็ไม่ผุแล้วเพราะมันไกลความชื้นไง เนี่ยทำแล้วนะเนี่ย เห็นไหมอันเนี้ยไม่ใช่ไม้แล้วนะ อันนี้คือซีเมนต์แล้วพออุดทีนี้ผุอีก ผุอีกตามผุอีกแล้วก็อุดอีกอะ ผุอีกเดี๋ยวอุดอีกอะก็คือ คนอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่คนยังไม่อยู่เนี่ยเขาเข้ามาเขาจะเห็นโอ้โหอย่างนี้เขาไม่เช่าหรอกใช่ไหม แม้จะเป็นบ้านเราเองก็โอ้ย พวกมดมันจะเข้าไปอยู่ไงพวกแมลงพวก เขาเรียกว่าแมงส่งแมงสาบพวกตัวอะไรมันจะเข้าไปอยู่ไงถ้าเราอุดแล้วมันก็ไม่เข้าไปอยู่มันก็อยู่ได้อีกหลายหลายปีเลยนะ อุดครั้งก็อยู่ได้หลายปีเนาะ นี่ทำไปครั้งเดียวมันก็อยู่ทั้งหมด20กว่าปีแล้ว ไม่ใช่ปีสองปี เนี่ย เราต้องเอามีดเฉือนมันออกไอ้เนื้อผุๆเฉือนออกสักหน่อยนึง เดี๋ยวเราเอาปูนใส่ซีเมนต์ใส่ไปเลย ใส่แล้วแต่งให้เรียบให้เรียบแล้วก็ขัด หน่อยกระดาษทรายมีก็ขัดก็ได้ขัดให้มันเรียบเหมือนไม้เลยให้มันเสมอ นะมันก็จะเรียบร้อยไม่ใช่ไปแปะส่งเดชนะ แปะให้มีฝีมือหน่อย เนี่ย คือ ถ้าเราชอบเรื่องศิลปะนะ ยังไงเราก็เป็นต่อคนอื่น อ๋อชอบศิลปะไงชอบวาดเขียน ชอบสวยชอบงาม ไงออก็ มีความละเมียดละไมกว่าคนธรรมดา คนธรรมดาชอบเก่งชอบเก่ง กูเก่งกินเหล้าแล้วก็หาเรื่องตีกันฆ่ากันถือว่าตัวเองเก่งมันไม่ใช่นะอ๋อยอมแพ้ยกมือไหว้ดีกว่า สวัสดีครับ ขอโทษครับจบ เจอกันวันหลังก็ยิ้มแป้นใส่หากัน ไม่เห็นมีปัญหาลองชกกันเลย วันหลังไม่พูดกันนี่ไม่รู้กี่ปีเลยนะ ดีไม่ดีฆ่ากันตายอีกนะไอ้คนฆ่ากันตายได้มากเก่งไง มึงก็เก่งกูก็เก่งไง พุทธเจ้าสอนไปเนาะ เรา ให้ เขาก็ให้เราตอบเราไหว้เขาเขาก็ไหว้เราตอบนะครับคนเรา เราต้องรู้จัก เราให้เขาที่โหสินะ เราให้เขา เรายอมแพ้แล้วก็ชนะ ก็คือ เราได้บุญด้วย เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาขุดอีกทีแล้วก็เอาซีเมนต์ใส่กระแจ๋วแล้วจบ ส่วนพื้นอเนี่ยมันจะไม่เรียบร้อยบ้างมันจะมีหยาบๆบ้างเนี่ยก็ช่างมัน นะ มันกันลื่นถ้าจะให้สะอาดจริงๆก็เดี๋ยวเอากระดาษทรายมาปั่นไง ปั่นซะหน่อยๆเกลี้ยงจ้อง แต่ถ้าอทำ เขาเรียกอะไรนะไม่รีบเกินไปอก็จะใช้ผ้าริ้ว ค่อยๆเช็ดออกมันจะเกลี้ยงกว่านี้ มันไม่มีเวลาก็เลยต้องมาทำทีหลังก็ต้องใช้ กระดาษทรายมาขัดแล้ว กระดาษทรายขัดถ้าใช้มีดขูดเอาก็ได้นะ ใช้มีดขูดเอาก็ได้แต่มันเป็นรอยไหม ไม่สวย สู้กระดาษทรายไม่ได้อย่างเงี้ยเราสามารถเอากระดาษทรายมาปั่นได้ครับปั่นให้สวยได้ แล้วสิ่งที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่า epoxy คนชอบ เข้าห้องน้ำโดยเฉพาะคนเช่านะสอนไม่ได้นะเราไปสอนอย่าไปสอนเขานะ เขาจะเอาน้ำยาจาก ร้านค้านะปลุกน้ำยาล้างห้องน้ำเขาจะลาดเทขัดทุกวันทุกวันสึกโบกัดหมด แต่ห้องน้ำอนะ อยู่มาเป็น10 ปี 20 ปีไม่เคยใช้น้ำยานะหรอก ไม่ได้กินเงินอสักสลึงเดียวหรอก นอกจากว่าเอาน้ำยามาล้างในเนี้ยได้ เพราะมันเป็นกระเบื้อง ไม่มีปูนถ้านี่เป็นปูนซีเมนต์มันกัดเลย มันเป็นกรดกับด่างมันจะกัดซีเมนต์ร่อนออกมาเสียแล้วทีนี้น้ำก็ซึมเข้าไปทะลุเพราะว่า แผ่นกระเบื้องอ่ะมันเป็นโพรงอยู่ข้างล่างอ่ะน้ำก็จะไปขังแล้วก็จะซึมย้อยมาข้างล่าง ย้อยมาข้างล่างมันก็พัง เพราะว่าพื้นน่ะสมัยก่อน เขาไม่ได้ใช้ซีแพคอย่างห้องน้ำห้องนี้มันเป็นชั้นบนเขาใช้ซีแพคเนี่ยซีแพคมันจะเป็นร่องๆร่องๆเหมือนพื้นห้องนู่นน่ะแผ่นน่ะไอ้อย่างเงี้ยซีแพคมันเป็น เขาเรียกว่า อัดแรงซีเมนต์อัดแรงพวกนี้มันมีน้ำยาเคลือบน้ำยากันซึมอย่างดีแล้วก็ซีเมนต์ก็เป็นปอดแรงคือยังดี ทั้งหมดอัดแรงมันก็จะไม่ซึมไง แล้วแข็งแกร่งมันดีดบึ้งๆเลยนะดีดมันก็ไม่แตกไม่หักเลยนะ ซีเมนต์เขาอะ มันเหมือนมันคุณภาพมันคนละอย่างกับซีเมนต์ที่ช่างเทถ้าช่างเทเนี่ยมันไม่ใส่น้ำยาด้วยแล้วก็ไม่เค็มด้วยเค็มไม่พอด้วยมันประหยัดไง มันก็พังปัญหาให้อทำมาทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าอย่างนี้แหละเขาทำไม่ยังซีเมนต์ ไม่ดีพอ คืออรู้แล้วแต่ก็สายไปแล้วแก่แล้ว ก็บอกลูกแล้วนะถ้าจะสร้างถามพ่อเลยนะทุกอย่างพ่อรู้หมดแล้วความรู้ ถามได้นะคน อับอายขายขี้หน้ากลัวจะหาว่าตัวเองโง่ไม่เก่งไม่ถามหรอก ถามสิครับ อไปสู่เรียนรู้นะถ้าถามอบอกหมดนะสลึงนึงอก็ไม่เอา ให้ แต่ถ้าคนไม่ถามถือว่าคุณเก่งอก็ไม่บอก ถึงบอกไปเขาก็ อวดรู้ ด่าให้เราอีกหาว่าเราอวดรู้ ทำหมดนะอทาสีเองหมดทำหมด นะไม่ใช่อวดรู้รู้จริงทำแล้ว ใครจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเองนะครับถ้าจะเอาความรู้อให้เนี่ยนะให้ได้ไปที่คนละนิดละหน่อยเนี่ย กำไรชีวิตครับให้ไปเลยครับ อจะให้ไปเคล็ดลับเก็บเล็กเก็บน้อยที่อพูดผสมผสานไปในเกล็ดใหญ่ๆนะครับผสมผสานไป สีนี่เราก็ใช้สีอย่างดี สีอย่างดีไปเลยแพงนะมันจะเหนียวแต่จริงๆอผสมเองได้สี ก็ยังไม่อยากทำมันยังอุปกรณ์เขาเรียกว่าการผลิตอะไอ้ส่วนผสมมันอะอ๋อยังไม่ครบ ไม่ครบก็เลยยังไม่ทำซื้อเขาก็แล้วกัน ยังทำได้อยู่ครับยังไม่แก่ยังไหวอยู่เดี๋ยวอีกหน่อยทำสีได้ ทำขายถูกๆก็ได้อยู่เป็นร้อยปีพันปีไม่ลอกไม่ร่อน ครับขอบคุณมากครับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ